สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ModernNine TV ร่วมกับ ใหม่ Isuzu Mu X เสนอ Miss Thailand 2014 Daily Highlight เกาะติดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาอยู่กันอีกแล้วนะคะ กับบิวปิยพัฒน์เรือนล่าในรายการ Miss Thailand 2014 Daily Highlight เกาะติดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557 ค่ะ ซึ่งวันนี้แล้วนะคะ เริ่มต้นกับเหล่าสาวงามทั้ง 24 คน ที่เดินทางจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร มายังอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยรถยนต์คาราวาน Isuzu Mu X ค่ะ
ด้วยเอกสิทธิ์แห่งผู้นำ คาราวานรถยนต์ Isuzu Mu X จึงได้พาสาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง 24 คน มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อไปสักการะศาลหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยมีนายวีระศรีวัฒนตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมคณะ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองเลยค่ะ
เราสนับสนุนโดยการให้รถ Isuzu Mu X ในปีนี้เป็นของขวัญสำหรับนางสาวไทยนะคะ การเก็บตัวที่หัวหินนั้นก็ให้ Isuzu Mu X เป็นพาหนะให้บรรดาผู้เข้าประกวดนะคะ ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่กองประกวดต้องการค่ะ
จากนั้นขบวนคาราวานรถยนต์ Isuzu Mu X ก็มุ่งหน้าพาสาวงามผู้เข้าประกวด ไปชมความน่ารักของช้างแสนรู้ ณ Elephant Village Fantasy and Zoo หมู่บ้านช้างและสวนสัตว์ขนาดใหญ่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่กำลังจะเปิดให้บริการกับคนไทยและชาวต่างชาติ ภายในต้นปีหน้าค่ะ
สำหรับการมาเก็บตัวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครั้งนี้นะคะ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชาวเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
พวกเราทั้ง 24 คนก็ขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเราในการเดินทางมาเก็บตัวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้บิวยังมีภาพบรรยากาศของเหล่าผู้เข้าประกวดทั้ง 24 คนมาฝากอย่างแน่นอนนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ บิวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ร่วมโหวตตำแหน่งนางงามขวัญใจมหาชน ในการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557 ผ่านทาง SMS เพียงพิมพ์ MT ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดที่คุณชื่นชอบ ส่งมาที่ 4111001 ตั้งแต่วันนี้ถึงเที่ยงคืนวันที่ 20 พฤศจิกายน 2557
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu X บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน BSC International กลุ่มปตท และ